สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ จะพามา เล่นเกม นี้กันนะครับ ก็หวังว่าแฟนๆทุกท่านคงจะเข้าใจว่า ผมกำลังจะ นี่นะครับ ผมกำลังจะ ดูเรื่องของลาดเรา รถเมล์กันบ้างนะครับ ก็ วันนี้จะเป็นสาย สามขีดสิบหก อี นะครับ ก็คือหนึ่งสามเก้าในปัจจุบันนี้แหละ ก็คือ เป็นสายที่
A oferta de produtos ou serviços neste espaço é proibida.
เป็นรถทางด่วนนะครับ
Não alimente o comércio irregular no interior do terminal.
เป็นรถทางด่วนแล้วก็ เป็นอะไรที่ เป็นรถทางด่วนที่สุดยอดมากๆนะครับ เริ่มเลยนะครับ ก็รับคนก่อนนะครับ ช่วงนี้ ช่วงเร่งด่วนเนาะ เปิดประตูเลยครับ ที่นี่คือ สามขีดสิบหก อี นะครับ รถเมล์คันนี้ สามขีดสิบหก อี เดี๋ยวยังเพิ่งปิดครับ คนยังไม่หมดนะครับ โอเคครับ ก็คนยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวรอเช็คบินนะครับ โอเคครับ ไปได้เลยครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆ
Atenção, senhores usuários. Faixa amarela.
ก็สาย สามสิบ สามขีดสิบหก อี นะครับ เป็นรถทางด่วนนะครับ แล้วก็รถ รถของจริงก็เพิ่งออกใหม่ซะด้วยนะครับ ก็ได้เห็นแล้วนะครับ เมื่อ
Agora,
วันที่
evitar acidentes.
ไปหาหมอที่ศิริราชมานะครับ ก็ <laughs> ก็เห็นแล้วเนาะว่าเป็นรถเมล์ปรับอากาศสาย หนึ่งสามเก้า อะครับ ก็ หนึ่ง สามารถสร้างไฟล์ได้แบบไม่จำกัดนะครับ สามารถสร้างไฟล์แบบไม่จำกัด ไม่จำกัดเนาะ ก็ถือว่า ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปครับ เมื่อกี้ชนกำแพงนิดนึงนะครับ ขับตรงไปครับ ขับอย่างช้าๆครับ บอกเลยว่าต้องขับอย่างช้าๆครับ เพราะว่ามัน จะปลอดภัยกว่านะครับ ถ้าซอยลึกๆแคบๆแบบนี้ต้องขับช้าๆนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับ ชนชาร์จแท้งครับเมื่อกี้นี้ ต้องหลบชาร์จแท้งก่อนครับ เพราะว่ารถในสำนักงานนี้มันเยอะมากนะครับ มันเยอะจนแบบบอกไม่ถูก รีวิวรถเมล์ คันนี้กันสัก
Ave Maria, sempre ré aqui não anda não, é?
หน่อยครับ
Tá é com o pé travado.
ตอนนี้ก็มาถึงยังที่ประทับ บนป้ายรถเมล์ใหม่แล้วนะครับ ไม่เวอร์
Obrigado, motorista. Bom trabalho.
นี่ครับ
Opa, tudo certo?
รถเมล์สายนี้ครับ เดี๋ยวครั้งหน้าก็อาจจะเป็นสายของสมาร์ทบัสต่อไปนะครับ
Epa,
ครั้งหน้าวัน
perderam, motorista.
วันวันพรุ่งนี้ น่าจะวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นสายของสมาร์ทบัส ก็คือเรียงไปก่อนเลย ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง
Ô motorista, você não está indo muito devagar, não?
หกสิบ เก้า ห นึ่งศูนย์สี่ หนึ่งห้าศูนย์ นี่คือสาขาของ นี่คือสาขาของนนทบุรีนะครับ ส่วนสาขาเคหะทนน่าจะประมาณว่าเดือนหน้านะครับ จะได้เล่นแน่นอน เดือนหน้าแน่นอนเนาะสำหรับไอ้
Parece que esse motorista
อะไรนะ เขาเรียกว่า สาขาเคหะนะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ รถหยุดแล้วอะ รถหยุดแล้วครับท่านผู้ชม ก็สำหรับวันนี้นะครับ รีวิวกันแค่นี้เนาะสำหรับสาย สามขีดหก อี สายหน้าจะเป็น สายอะไรติดตามนะครับ เดี๋ยวติดตามในลิงก์ใต้คลิปของผมนี่นะครับ